เอ็ดดี้มัน make myself at home แล้วมันอะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะคะ เราสองคนกำลังจะไป เที่ยวพักผ่อน Holiday พร้อมกับแมวครั้งแรก เป็นการฝึกค่ะ ข้าวของก็เตรียมแบบเยอะมาก เดี๋ยวมาดูความอิลุกเขกขะนะ ความรกรุงรังความเยอะนะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู นี่หลายกระเป๋าเหลือเกิน อันนี้เป็นผ้าไปไปคลุมเฟอร์นิเจอร์ เพราะว่าเดี๋ยวไปทำเฟอร์นิเจอร์เขาพัง แล้วก็อาหาร อาหารแช่แข็ง ก็จะมีอาหารแมว กับอาหารคนพวกสเต็ก มีในนี้หมดเลย เก็บความเย็นเนาะทุกอย่าง ครั้งแรกเป็นการซ้อมเป็นการฝึกเนาะเราก็เลยจะไปไม่ไกลไปแค่ ชั่วโมงครึ่งห่างจากบ้าน ส่วนอันนี้ก็เป็นอาหารที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็ได้ นะคะ ส่วนไอ้ตัวนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมว่ามันจะได้ไปเที่ยว แมวเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์อาณาเขตเนาะก็คือจะหวงบริเวณ แล้วก็จะคุ้นเคยกับการอยู่บ้านตัวเอง ไปที่อื่นอาจจะเครียดไม่เหมือนหมา แล้วก็อันนี้ เป็นตัวที่ให้น้องนั่งเวลาอยู่ในรถนะคะ ใหญ่โตโอโถงสบายเลยสำหรับแมวสองตัว ไปไปเคลื่อนย้ายกันมาดูว่า แมวสองตัวจะเป็นยังไงนะคะ ในการเดินทางไปเที่ยวครั้งแรกของเอ็ดดี้กับมาริโอ บรรยากาศเป็นใจมากเลยฝนตก กว่าจะขนของขึ้นรถได้หมดของก็เยอะ สมบัติบ้าก็เยอะ ตอนนี้แมวอยู่ในนี้แล้ว เนี่ย มาริโอและเอ็ดดี้ นะ อยู่อย่างเรียบร้อย <laughs> เงียบยังเงียบกันอยู่ เอ๊ะ เอ็ดดี้ are you ready for road trip เอ็ดดี้ มาริโอ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้าง มาดูกัน จะเป็นยังไงเนาะลูกเนาะไปเที่ยวเนาะไปเที่ยวเดอแรม หมู่บ้านนี้ เกิดอะไรขึ้นหมู่บ้านนี้มีตุ๊กตามาวางหน้าบ้าน What happened? What going on in this village?
Must be some sort of competition.
Yeah.
Yes.
And this is like uh, in the Jedi movie,
Yes.
Star Wars.
Princess Leia.
And this is
Goodness knows what that is.
Superwoman.
<laughs> It's all very weird.
บ้านนี้เป็นบ้านนี้เป็นรูปอะไร <laughs> Like Queen. ถึงแล้วนี่นะคะ เราพักบ้านหลังนี้ อยู่ข้างๆกับโบสถ์กับสุสาน พอดีเลย
Let me go and see if I can get into the, get the keys, okay?
อืม
You stay here with the cats.
ฮิวกำลังจะไปหากุญแจเปิดบ้าน มันเป็นแบบ self check-in ก็คือเช็คอินด้วยตัวเอง เขาก็จะมีแบบโค้ดรหัสที่ใส่กุญแจให้ แล้วเราก็หากุญแจแล้วก็เปิด แมวก็เงียบค่ะ แต่แต่ไม่นอนเลยปกตินี่เป็นเวลานอนของแมวแล้วเนี่ย แมวนอนไม่ได้เลยเนี่ย ตื่นเต้นไหมครับ เอ็ดดี้มาริโอ เอ๊ะมาเที่ยวอะลูก เราจะพักกันที่นี่สามคืนนะคะ มา holiday กัน บ้านหลังใหญ่เบ้อเริ่มเลย สนุกแน่ พักข้างสุสานเลย <laughs> เย้ย Ready to party <laughs> right แล้วแต่เลยนะ ออกมาตอนไหนก็ได้แล้วแต่ <laughs> Welcome to the holiday home Eddie Mario อุ้ย forgot to shut the door ปิดประตูก่อน ห้ามมันขึ้นชั้นสอง มาริโอนี่ ห้องน้ำอยู่นี่ลูก ไปห้องน้ำก่อน ไปห้องน้ำก่อนนี่ ห้องน้ำอยู่นี่ นะ เออ ห้องน้ำอยู่นี่นะลูก ตูดหมึก มาริโอ เอ็ดดี้ เอ็ดดี้ กล้าไหมเอ็ดดี้ เอ๊ะ
You got any more coverings left?
สำรวจบ้าน สำรวจบ้านกัน เรากำลังเดินไปทานดินเนอร์ เป็นผับใกล้ๆกับบ้านที่เราเช่าเนาะ บ้านเราเช่าผ่าน Airbnb นะคะ ที่อังกฤษ Airbnb ยังดำเนินธุรกิจอยู่นะ ยังมีอยู่ เงียบเงียบหมู่บ้านนี้ เงียบมากเลย รถจอดเยอะแยะเลย เรามาจบที่ร้านอาหารอินเดีย ใกล้ๆ Why we come here? What's wrong with that pub?
Dead.
<laughs> หิว
Yes.
Eating Thai food the rest of your life and eating Indian food the rest of your life. Which one you pick?
Indian.
<laughs> I knew it. ลืมถ่าย อันนี้เป็น starter lamb samosa กับ onion bhaji สั่งมาสลับแชร์กัน อร่อยไหม Chicken tikka แท้ๆ ไม่ใช่คนอังกฤษทำ นี่คนอินเดียทำแน่นอน อร่อยไหม
Mm. Oh. Mine's better.
นี่บรรยากาศภายในเมืองที่ใกล้กับที่ที่โอพักเนาะ High Street ของเขาค่ะ ร้านรวงปิดแล้วล่ะ เพราะว่ามันเย็นแล้ว ทุ่มหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยหาโอกาสมาเดิน กินข้าวเสร็จ เราขับรถมาถึงที่พัก เราก็เลยเดินสำรวจรอบๆที่พัก นี่นะคะ อยู่ด้านหลังที่พักมีปราสาทชื่อโบเว
Those.
โบส <laughs> ชื่อโบสตรงนี้ แล้วก็ถนนนั้นไปที่พักโอเนาะ แล้วก็มีโบสถ์อยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆเลยเพื่อนๆ บ้านที่โอพักอยู่ติดกับสุสานเลยล่ะเพื่อนๆเอ้ย ไปฮิว walk
Manufactured by Brampton Woodworks. Right.
ไปดูซิแมวเป็นยังไง Go to check on our cat.
Your cat.
ค่ะ
Especially if they've done damage. Definitely your cat.
<laughs> ฮิวบอกว่าถ้าแมวมันทำอะไรพังมันคือแมวโอ นี่ที่พักที่ผมพักนะ บ้านหลังนั้นค่ะ อยู่ข้างๆเลยติดกับโบสถ์ ประตูอันนี้ประตูหลังบ้านนะ เข้าไม่ได้เพราะว่าประตูมันเสีย เนี่ย บ้านหลังนี้แหละที่โอกับฮิวพัก ฮิว secret sneak and peek the cat ดิ What they are doing? See the cat?
No.
ไปไหนเนาะแมว Thank you. โอ้ยเอดีเอ้ย ไม่รู้พื้นเขาทาถูสะอาดหรือเปล่าลูกเอ้ย ห่วย เอ็ดดี้นี่ไหม อืม สามวิ มาริโอ เอ็ดดี้ พากันยังไม่ได้นอน ทางตาเลยลูก
I found another control.
เอ็ดดี้มัน make myself at home แล้วมันน่ะ นี่เคาน์เตอร์ครัวที่นี่สูงกว่าที่บ้านนะ มันยังกระโดดขึ้นได้ ไล่จับแมงวันเหรอลูก อืมนั่น แมงวันจริงๆ มิสเตอร์ฉงน ฉงนและงงงวยกับท่อ ต้องสำรวจท่อ สำรวจท่อ สำรวจส้วม เอ๊ะเกิดไปชาติหน้าจะเป็น plumber ใช่ไหมเอ็ดดี้ เอ๊ะมาริโอก็อยากรู้ทำอะไรอ่ะพี่ เอ๊ะเตี้ยหมาตื่นยังโดดไม่ได้ไหมลูก มันสูงเกินใช่ไหมลูก